อยากฝากอะไรถึงคนที่บ้านไหมครับผม
ก็ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ คนทางนี้ก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับจะเอาความสำเร็จกลับไปให้ครับ มัน ช่วยสร้างชีวิตได้ครับหาเลี้ยงชีพ ในครอบครัวได้
อึด แกร่ง แข็ง ทน เส้นทางสู่การเป็นนักมวย กว่าจะได้มา บอกเลยไม่ง่ายอย่างที่คิด
สวัสดีครับ
ครับผม
รบกวนทั้งสองช่วยแนะนำชื่อหน่อยนะครับ
ครับผมผมเพชรธงชัยทีบีเอ็มยิม
เดี๋ยวครับผมสมานใจทีวีครับ
ทำไมถึงเลือกอาชีพนักมวยครับผม
ก็ มัน ช่วยสร้างชีวิตได้ครับหาเลี้ยงชีพ ในครอบครัวได้ครับ แล้วก็ชอบส่วนตัวนะครับ
แล้วเส้นทางของการเป็นนักมวยเนี่ยจุดเริ่มต้นจากตรงไหนครับผม
อ๋อตอนเด็กๆใช่ไหมครับผมอยู่ที่บ้านครับพ่อก็เคยชกมวยครับ แล้วที่บ้าน อ่าก็ เพื่อนเพื่อนของพ่อครับเขาทำค่ายมวยครับแล้วก็ผมได้ไปเห็นครับแล้วก็ชอบครับแล้วก็พ่อได้สนับสนุนครับให้เข้ามาอยู่ในวงการมวยครับ
แล้วทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่กันครับผม
ก็มีการแนะนำมาครับผมก็ชกอยู่ที่ใต้ก็นานนะครับแล้วก็แนะนำทางครูอีทมาครับให้เข้ามาอยู่ในกรุงเทพครับได้มาเรียนหนังสือด้วยครับ
แล้วสำหรับรางวัลที่ได้มาล่าสุดเข็มขัดแชมป์มันรู้สึกว่าฝึกหนักไหมครับรู้สึกอย่างไรบ้าง
ก็ หนักครับเรื่องหนักมันหนักทุกไฟต์อยู่แล้วครับแต่ว่า ไฟต์ที่ชิงแชมป์ก็จะหนักเป็นพิเศษหน่อยครับก็ซ้อมต้องมีระเบียบวินัยในการซ้อมครับ
ในอนาคตยังอยากทำอาชีพนี้อยู่ไหมครับผม
ก็ถ้าร่างกายยังไหวก็จะฝึกไปเรื่อยๆครับครับสร้างชื่อให้ตัวเองด้วยแล้วก็ วงตระกูลด้วยครับ
คิดถึงบ้านบ้างไหมครับผมได้กลับบ้านบ้างไหม
ก็ ช่วงหลังๆนี้ก็ปีปีใหม่ก็ได้กลับนะครับแต่ก็ มันอยู่ที่ตัวเราครับสร้างสร้างอนาคตก็ ไม่ไม่ไม่กลับบ้านก็ให้ให้มันประสบความสำเร็จก่อนครับค่อยกลับ
อยากฝากอะไรถึงคนที่บ้านไหมครับผม
ก็ ไม่ต้องเป็นห่วงครับคนทางนี้ก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับจะเอาความสำเร็จกลับไปให้ครับ
งั้นขออย่างสุดท้ายขอฝากถึงคนที่อยากจะทำอาชีพนี้หน่อยครับผม
ก็สำหรับคนที่ชอบในอาชีพมวยไทยนะครับต้องเป็นคนที่ใจรักจริงๆครับถ้าใจไม่รักจริงก็ อาจจะประสบความสำเร็จความสำเร็จยากหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประจักษ์ครับ นักวิทยาศาสตร์การกีฬาค่าย ที วี เอ็ม ยิมครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์วิทย์เป็นหัวหน้าครูฝึกสอน ของค่ายมวยซีเอ็ม
ครับคำถามแรกนะครับนักมวยนี่แต่แต่ละคนเนี่ยมาจากที่ไหนกันบ้างครับ
ส่วนมากก็มาจากต่างจังหวัด
เขารวมตัวกันได้ยังไงครับผม
เขาก็อาจารย์เป็นคนหามาเอง
ทางค่ายจะเฟ้นหาเองใช่ไหมครับผม
ใช่อาจารย์ก็จะเป็นไหนก็ส่วนมากจะเป็นเด็กต่างต่างจังหวัดที่มีพื้นฐาน การต่อยมวยมาจาก ต่างจังหวัดมาแล้ว
แล้วทางค่ายส่งนักมวยเนี่ยขึ้นชกเวทีไหนบ้างครับผม
ก็มีเวทีราชดำเนินลุมพินี ช่องสาม ช่องเจ็ด
แล้วเรื่องกฎระเบียบการซ้อมของทางค่ายเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ คำว่าค่ายคือชื่อว่าค่ายมันก็มีมีกฎระเบียบหมด ไม่ว่าจะเป็นค่ายลูกเสือค่ายทหาร ค่ายมวยมันก็มีกฎระเบียบแล้วแต่เราจะกำหนดขึ้นมาเพื่อให้เด็กมีระเบียบวินัย
แล้วการการ train นักมวยเนี่ยมันเหมือนกันหมดไหมครับ ซ้อมเหมือนกันหมดไหมอะไรแบบเนี้ย
การพื้นฐานมันก็ซ้อมใกล้เคียงกันแต่ละคนจะติวเข้มเป็น อ่าแล้วแต่บุคคลไหนที่ถนัดแต่ว่าจะพยายามต่อเติมอาวุธให้ทุกรูปแบบแต่ว่าใครที่ถนัดเข่าก็ พยายามเน้นเข่าใครที่เตะก็คือพยายามเน้นเตะใครที่ต่อยหมัดเราก็ พยายามเสริมทักษะในเรื่องหมัด
เรทค่าตัวของ นักมวยที่นี่อยู่ที่เท่าไหร่แล้วครับผม
หนึ่งแสนบาท
อยากฝากอะไรหรือให้กำลังใจสำหรับคนที่อยากเป็นนักมวยหน่อยไหมครับอาจารย์
ก็สำหรับใครที่ยัง ไม่ เคยต่อยมวยทีถ้าอยากจะ มวยเนี่ยมันมีหลายรูปแบบอ่าคือมันแล้วแต่บางคนมาด้วยใจรัก บางคนมาด้วยใจรักบางคนก็มาด้วย สถานะของทางบ้าน เห็นเพื่อนเขาต่อยมวยมีเงินมีทอง แล้วก็อยากมาต่อยด้วยก็อันนี้ก็แล้วแต่ นักมวยที่ยัง จะริเริ่ม ก็คิดแต่ว่าการต่อยมวยมันต้องมีระเบียบวินัยและต้องมีความอดทนสูง
ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองคนมากครับ
ครับ